การทำกุหลาบบนลงล่าง วิธีการทำให้ทำเกสร การทำเกสรให้ตั้งมีด วาดเส้นวงกลม โดยการตั้งมีด เก้าสิบ องศา จากนั้น วาดเส้นรอบนอก เอียงมีด สี่สิบห้า องศา รอบเส้นวงกลม นำออก ด้านในวงกลม ตัดส่วนมุมให้โค้ง ให้ได้ลักษณะดังภาพ จากนั้นขึ้นกลีบกุหลาบ รอบวงกลมจำนวนห้ากลีบ จากนั้น ทำชั้นที่สอง ชั้นที่สอง กลีบที่หนึ่ง ให้ซ้อนกับกลีบด้านนอก กลีบที่สอง ซ้อนกับกลีบที่หนึ่ง กลีบที่สาม ซ้อนกับกลีบที่สอง ทำจนครบทั้งห้ากลีบ ได้เกสรชั้นที่สอง เกสรด้านใน การทำเกสรด้านใน ทำให้เตี้ยลง โดยการซ้อนกับกลีบด้านนอก จนถึงแกนด้านในของผลไม้ จนได้เกสรด้านในดังภาพ การขึ้นกลีบกุหลาบ ก่อนการขึ้นกลีบกุหลาบ ให้ทำร่องกลีบ โดยให้สับหว่างกับเกสรด้านใน ทีละกลีบ จากนั้นขึ้นกลีบ ลักษณะของกลีบกุหลาบ ให้มีความโค้งมน จากนั้นเซาะร่องด้านล่าง นำส่วนที่เซาะร่องออก ก่อนขึ้นกลีบที่สอง ให้ทำร่องกลีบ สับหว่างกับกลีบข้างใน การขึ้นกลีบที่สอง ให้ซ้อนกับกลีบที่หนึ่ง และสับหว่างกับเกสรด้านใน เซาะร่องด้านล่าง กลีบที่สาม เซาะร่องด้านล่าง เสร็จแล้วขึ้นกลีบ ทำเช่นเดิม ให้ครบห้ากลีบ เมื่อครบรอบชั้นที่หนึ่ง ให้ขึ้นชั้นที่สอง โดยการทำร่องกลีบเช่นเดิมกับชั้นที่หนึ่ง และสับหว่างกับชั้นที่หนึ่ง จากนั้นเซาะร่องด้านล่าง ทำเช่นเดียวกันกับชั้นที่หนึ่ง กลีบที่สองซ้อนกับกลีบที่หนึ่ง ลักษณะของดอกกุหลาบบนลงล่าง จะเป็นลักษณะของดอกบาน ดังนั้น ผู้สลัก จะต้องเกลาให้บาน ทำให้ครบทั้งห้ากลีบ เมื่อเสร็จชั้นที่สอง ให้ทำชั้นที่สาม จนครบทั้งห้ากลีบ เป็นชั้นสุดท้าย เมื่อเสร็จชั้นที่สาม ตัดส่วนด้านล่างออก จนได้ผลงานที่สำเร็จดังภาพ